สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาไหว้ หลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ ที่วัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเป็นสิริมงคล คนที่มี อุปสรรค ทางด้านการเงินการงาน ชีวิตไม่ราบรื่นนะคะ ก็ให้มาเติมน้ำมันตะเกียงแล้วจะดีขึ้นนะคะ ชีวิตจะสว่างไสวไม่ติดขัดค่ะ จุดเทียนจุดธูป แล้วก็ สักการะหลวงพ่อนะคะ นี่บริเวณ พระอุโบสถ
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเหรอ
ไม่ติดที่ผ้าเลยติดที่มือหนู น่าจะติดเหรอมั้ง
ติดแหละ
ไม่เป็นไรหรอก
เบอร์สาม
สาม
เบอร์สาม
เบอร์ที่สามนางพญาเฉย ฉัตรพันธ์ อะไร
ดีไหม
ฉัต
พญาฉัตรพันธ์
รพันราชเป็นเชื้อชาติโปรตุไกชาติชัยศรี เรื่องและเกิดเรื่องพระเอมีมาแก้หมดแข่งกัน กุศลกรรมธรรมาจึงอาเพศป้า
ด้านในมีศิลปะฝาผนังที่สวยงามมากค่ะ ในวัดหลวงพ่อนะคะนี่ มีอายุ หลายร้อยปีค่ะ สวยงามมาก แล้วเราก็เดินมา บริเวณด้านข้างของวัดใหญ่นะคะ ก็มีท้าวเวสสุวรรณอยู่บริเวณนี้นะคะ ใครที่ต้องการจะมากราบไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็มา กราบไหว้ได้ที่นี่นะคะ ดอกไม้กุหลาบสีแดงนะคะ ใช้กุหลาบสีแดงเพื่อ สักการะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วเราก็เดินทางมาที่วัดจันทร์ตะวันตกนะคะ ที่บริเวณวัดจันทร์ตะวันตกก็จะมีพระพิฆเนศ เราตั้งใจว่าจะมาไหว้พระพิฆเนศนะคะ ที่ พระพิฆเนศอยู่ก็จะมี ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ แล้วก็พระแม่อุมาเทว
ของไหว้พระพิฆเนศ
ี ของไหว้จานละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
แม่มีเศษยี่สิบบาท
มี
หนูจะซื้อน้ำแดงให้พี่ไข่
นี่ของเล่น
จะซื้อน้ำแดง
มีชุด
ชุดทหาร
อืมชุดทหารด้วยนะ
อืม
ไข่ชอบชุดทหาร
ใช่ใส่ชุดทหาร
เออ ใช้ธูปกี่ดอกคะ
ใช้ธูปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอกค่ะ แปดดอก
แปดหรือเก้า
ไม่รู้ แปดนะ ใช่ไหม
เออแปด เออ แปดแปดดอก
อืม
ใช้
นี่ก็แปดเหมือนกัน
ใช้ธูปแปดดอก ไหว้พระพิฆเนศ
ไฟ ไฟ
คนที่มาไหว้ พระพิฆเนศนะคะ ส่วนมากก็จะอธิษฐานเรื่องความ เอ่อ การเงินการงาน ให้ประสบความสำเร็จ นี่คือพญาหนูนะคะ ถ้าใครต้องการอะไรให้กระซิบบอกพญาหนู แล้วจะสมหวังค่ะ อันนี้คือไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ก็ไหว้ไอ้ไข่ด้วยน้ำแดง นม อธิษฐานขอนะคะ ก็จะสมหวัง สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ไหว้พระพิฆเนศสักการะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ อธิษฐานสิ่งที่ต้องการ ด้านการงานการเงินนะคะ จะประสบความสำเร็จ
เอามือป้องอีกข้างด้วย ปิดหูอีกข้างอ่ะ นี่นี่ปิดปิดข้างนี้ อืม ใช่
เขาบอกว่าถ้าอยากได้อะไร ให้กระซิบบอกหนู แล้วคำแล้วสิ่งที่คุณอยากได้ จะสมความปรารถนา จริงหรือไม่จริง ลองไปทำดูนะคะ ใครที่ต้องการจะไปไหว้พระพิฆเนศ ไอ้ไข่พระแม่อุมาเทวีก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะคะ หวังว่าทุกคนจะโชคดีนะคะ ขอให้โชคดีทุกๆคนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย